เศ้านี้สดๆพาทานผู้สมมาสมรดไฟเนาะลดไฟขบวนทําอิดขบวนนี้น่าจะเป็นขบวนสินค้าพี่น้องบางวนเสียงไฟมาดกันนะไฟอยู่เสามาดกันเศรๆที่เป็นขบวนสินค้าก่อนเนาะ ก่อนนี้ว่ดดินตอนนี้นี่มันสูงกว่าทางรถไฟหน่อยนึงนี่มันจะได้วิวงามกว่านี้เนาะแต่บังเอิญว่าด,ดินมันลุกกว่าทางรถไฟนะพี่น้องมันก็เลยว่าได้วิวแต่ซ่ำนี่แหละถ้ามันสูงกว่านี้มันชินันอยู่เสียงนันแต่ว่ามันกะวิวงาม,มานะแต่อันนี้มันต่ำแล้วก็มันเวลานอนมาเวลากลางคืนว่าน,นี่รถขนส่งสินค้านี่ขนส่งหอดสิบดสองโมงวนีพี่น้อง ใส่กำลังสิไปยามกับหนูพี่น้องนอกจากวอนเขตซุ่มนี้วอนซุ่มห้อมานอนใส่กับละทางข้างนี่ก็เป็นธงนาเน่อธงหน้า,น,น,านี่เขาไม่ได้เฮ็ดแต่ว่าแถวนั้นเขาเจ้าเฮ็ดอันะ่พุ่นเฮ็ดอันพุ่นคดีแท้เฮาไปใส่ธงนาพุ่นันกอกเฟืองพุนน่นเนาะมันมีกอกเฟืองเนี่ยพี่น้องนี่กองเฟืองกองเฟืองแต่วเมื่อคืนนี้ซุ่มห้อมาคำซุ่มเฮามไม่ได้ไปสำรวจนะพี่น้อง นอกจากสมเขาล้วก็ยังมียูคตู้มหนึ่งเห็นบ่เออสองตู้มสองตู้มอยู่นี่มีน่าจะเป็นมีผัวเมียหนึ่งอยู่หันกับเจ้าเลี้ยงเป็ดเป็ดบอกละไอ้เ,เมื่อกี้นี่เต็มอ๊ะเห็นเนาะตู้มตัวนี้บ่มีตู้มทัดไปมีคนอยู่เนาะน่าจจะมีผัวเมียหนึ่งแล้วก็มีตู้มหนึ่งอยู่คนหนึ่งบ่ตู้มตัวนี้ตู้มตัวนี้มีต้นมะขามใหญ่แล้วตัวนั่นก็นมีหน่องใหญ่อยู่นี่หน่องหนองใหญ่เห็นบ่ หนองใหญ่นี่มีนะทางเขา้าอยู่หันต่อไปก็อยู่พุ่นก็มีอีกเถียงหนึ่งอยู่หันแล้วก็ทั้งหลังพี่ก็มีอีกเถียงหนึ่งเนาะทั้งหลังนี่นะทั้งหลังนี่เดี๋ยวเอาผ้ากันไปเบิ่งก่อนเอาเอาเบ็ดลงเมื่อกี้นี่เอาเบ็ดลงเมื่อกี้เนาะเบ็ดเทาสิก,กินหมดแล้วโอ้เบ็ดเทาเห็นแล้วเบ็ดเทาเห็นแล้วพี่น้องเบ็ดเทาเห็ดแล้ว คิดว่ามันได้พี่น้งอ,องันโมเมนต์อ้าว้านี่กันจีเผือกจีมันกือเก่าเดอ้อทำผสมสัตเพือกสัตมันหน,หนิยนึงแลังของชีเมอากับบ้านกับซองตะเวนก็นเริ่มออกแลวเห็นบอกโอ้ตะเวนออกแล้วพี่น้องว่างามสั่นพูนพูลมพูนี่ก็เป็นหมอกสีขาว ขึ้นไปสันผู้ก็เป็นลังดำๆตะเวนโพขึ้นมากอะ่ะเนือสันผู้ไปก็เห็นแคบท้องสีทองอยูใ่ในก้อนเมฆเนาะโพขึ้นมาแล้วรถไฟขบวนทับอิดกันยังบ่มากวันนี้เธอนี่ธงนานะ่ะขั้นห้องหุห่นบก่กเอกล่องเฟืองอยู่นี่ก็มีกล่องเฟืองอยู่ลู่ม,มันก็มีไปใส่พุ่นแม่ตัวบนกล่องเฟืองพุ่นกล่องเฟืองหนึ่งสองสามกล่องทั้งหลังตนนัวนี้ทั้งหลังเฮือนหลังน,นั้นอ่า อืมอ,อมาพากันกินนี่ไหมนี่เจัาดูโอ้เหลืองดีขนาดอ๋อักมันเห็นบ่บุคคลเห็นมันเหลืองแบบซี่เสือมันนี่เออมันต้นน้ำผึ้งนะนี่นะอืมพี่น้อง

บ่เคยเห็นมัมันต้น,น้ำเพิงจักเธอหาก็ข้างแรกนี่พี่น้องื่อคื <c oughs> นี่ฝันได้บ่ฝันพี่น้องเอ้ยนอนอยู่นี่ฝันว่าได้ไปเที่ยวหาไต้ลื่จีนพุ่นอยู่ในเมืองจีนเขาพาไปลิ้นห้องเยนไปช่วยเหลือหงเงียน,ส,น,นส้นนบดพันธปัดไปช่วยเหลือแล้วยางกลับมายางลอดผูลอดผ่าย่างลอดถ้ำมาแล้วพะโลก,ออกจากมู่บ้านนึงมาแล้วขึ้นไปนอนอยู่ในนะ่ะ ล้วขึ้นไปนอนอยู่ในน่ะเฮือนประชาชนได้ว่าว่าตอนไปเฮียนอยู่จีนคือว่าเฮือนประชาชนจีนนี่อยู่ขา้านนอกยังซ้อเฮือนเศรษฐีอยู่บ้านเฮาแล้วนะสินะแร้ว,วัาไปเห็นมือคืนในความฝันนี่เป็นกระต๊อบแล้วน,นี่แหละสูงกว่สูงกว่านีหน่อยนึงคันใดสามสี่ขั้นนี่แหละแล้วก็เป็นฝาฝาไม่เฮียอยู่พื้นกับพื้นไม่เฮียอยู่คิดไปคิดมาอ้หมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านผีสมบูบ่์ว่าในความฝันโอ้หมู่บ้านผีนแล้ววะ่ะ ก็นั่งล้มเขาเขาเรื่องอยู่ล้มกับสองไม่เท่าหันแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งแต่ไม่ได้กินขา้าวกินน้ำเขาเรานั่งล้มกันอยู่หันล้มมาห,หนึ่งก็ฮอตซอดแจ้งล้วพี่น้องหากับหู้เมื่อสันดิโอ้สแสดงบนนี้แล้วบนนี้เป็นบ้านเก่าบ้านแก่ของเขาแต่ว่าแคมเก่าของอนาจีนอยู่นี่นี่อยู่เหนือต้นไผ่ขึ้นไปนี่แค้มเก่าจีนนะขาต้นไผ่ใหญ่ขึ้นเมื่อ นี่ก็เป็นทงนานี่เนาะเอ้ากินต่อกินต่อพี่น้องกินต่อแล้วก็ที่ายแล้วเน,นี่ยมนีิเด้โอ้ยอยากหาช่วยแล้วจะเปลืองอันนี้คั่นนึ่งฮ่อนๆน,นี่แล้วก็เอาน้ำตาลมาห้ยนี่คือพี่น้องเอ้ยคือทีอ่ขาดอันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนี่ยเอาปลาไปไหนหวะอะมาอุ่นเศร้าซื้อได้ ปลูกใส่็ซนี่มีนปลูกเสียบสาหวัวนะเออหัวสนามบินพระทามึงนะาอ่อพี่น้องเอาเด้อจบคลิปทุนี้แล้วพี่น้องเด้อมึงหน้ามาไหมเสียงไฟช็อต่แตกหลังลุบรูปมหอนี่ละช็อตตลอดเลยชินค่าอีกแล้วเสียงไฟช็อตแต่บบเห็นบบเห็นไฟแตก 1, oh, we know right so, i so, สพอรนับได้นี่มี49อันตัวนับรายหันบวกๆแล้วประมาณ670คะแนน